สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้วันแดงเดือดแห่งทศวรรษนี้เลยก็ว่าได้นะครับ คือการเจอกันระหว่างลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลนะครับ ทีมลุ้นแชมป์ทั้งคู่นะ แล้วก็เป็นวันที่สำคัญของทั้งสองทีมมากๆ เพราะว่าถ้าใครชนะก่อนเนี่ยก็จะชิงความได้เปรียบก่อน แล้วก็ได้ตัดแต้มอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นทีมลุ้นแชมป์เหมือนกันได้ก่อนนะครับ และสถิติที่น่าสนใจนะ นั่นก็คือว่าอาร์เซนอลเนี่ยเก็บชัยชนะที่แอนฟิลด์ไม่ได้มา สิบสาม ปีแล้ว ครั้งล่าสุดที่อาร์เซนอลชนะคือปี สองพันสิบสอง นะครับ ที่ชนะที่แอนฟิลด์นะ แล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรมาจนถึงบัดเนี้ย การเจอกันของทั้งคู่นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ จะมีประตูนะ ดังนั้นเนี่ย คิดว่าวันนี้ไม่มีทางศูนย์ศูนย์แน่นอนมาไม่กล่อยแน่นอน มีประตูของทั้งสองทีมแน่นอนนะครับ ก็ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลนะครับ ก็วันนี้เนี่ยคิดว่าขาดตัวเดียวนั่นก็คือฟริมปงนะ ก็จะเป็นอลิสันเบเกอร์นะ โจโกเมส โกนาเต้ ฟานไดเคอร์เคสนะ กาเฟนเบิร์ก โซบอสไล ซาร่า แล้วก็เวียส กักโป และเอกิติเก้นะครับ ส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยคิดว่าวันนี้ซาก้าไม่ได้ลงแน่ๆ ส่วนโอเดการ์ดเนี่ยต้องรอความฟิตวินาทีสุดท้ายนะ คิดว่าถ้าโอเดการ์ดไม่ได้ลงเนี่ยน่าจะเป็นเมริโน่นะ แล้วก็เมริโน่เนี่ยแหละ ใช้คำว่าตัวดีเลยของทางลิเวอร์พูลนะ เพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเมริโน่นะยิงทั้งไปทั้งกลับเนี่ยกับลิเวอร์พูลนะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวแหยงของลิเวอร์พูลได้เลย ก็วันนี้สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่งอาร์เซนอลน่าจะเป็นลาย่านะ ทิมเบอร์ เซริบา มากาเยส คาริฟิโอลี่นะ ซูบิเบนดี้ ไลส์ และเมริโน่นะ ส่วนหน้าสาม super speed นะผมคิดว่าน่าจะเป็นเอเซ่เนี่ยได้ลงตัวจริง อาจจะได้ลงตัวจริงแหละ แล้วก็น่าจะใช้การได้เลย แล้วก็มาดูเอเก้และโยเคเรสนะครับ ที่ผมบอกว่าวันนี้หน้าสาม super speed เพราะว่า ทั้งมาดูเอเก้และเอเซ่เนี่ยมีความเร็วใช้คำว่าความเร็วมากๆนะอาจจะใช้ความเร็วใส่ทางฝั่งฝั่งของลิเวอร์พูลเพราะว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลอ่ะอย่างที่บอกครับก็คือ กองหลังเนี่ยทั้งเซนเตอร์ทั้งฟันไดทั้งโคนาเต้เนี่ยมีปัญหาทางด้านความเร็ว วันนี้คนที่เหนื่อยที่สุดคิดว่าน่าจะเป็นโซบอสไลน์ในในทางฝั่งลิเวอร์พูลนะส่วนซูบิเบนดี้เนี่ยน่าจะได้รับโจทย์มาให้หยุดความเร็วของเวียสและซาร่านะครับเพราะว่าซาร่าก็ใช้คำว่าเป็นตัวแหยงของทางอาร์เซนอลเหมือนกันยิงตลอดอ่ะเจอกันทีไรนะซาร่ายิงตลอดเลยนะคิดว่าวันนี้เนี่ยใช้ความเร็วน่าจะเจาะลิเวอร์พูลได้สบายนะเพราะว่าทั้งฟันไดทั้งโคนาเต้ช้านะเจอเอเซ่เจอมาดูเอเก้แล้วก็โยเคเลสเนี่ยวันนี้โยเคเลสน่าจะได้ยิงแน่นอนนะครับคิดว่าน่าจะจบที่ สามสอง นะเอาสามแต้มกลับบ้านแน่นอนครับผม